ครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะได้พา เอฟ ซี มาหาหมอหวังนะครับผมมาสอบถามแนวทาง หลังจากเราไม่ได้มากันหลายงวดนะครับ เพราะว่าแนวทางก็ยังไม่เข้าเท่าไหร่ แต่ไม่มาเนี่ยนะครับแปลกคือว่าเราไม่มาปุ๊บตัวเลขเข้าเฉยนะครับผม อ๋อวันนี้เราจะตามหมอหวังนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ ให้ตามหมอหวังหน่อย เพราะว่าคนที่มาหาหมอหวังได้โชคได้ลาภตลอดนะครับ เอฟ ซี เอาทางช่องก็อดใจไม่ไหวก็ต้องได้มาเหมือนเคย นะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับผมครับตอนนี้เราก็ได้ถึงหอ หมอหวังแล้วนะครับ เพื่อจะมารับชมรับฟังแนวทางของหมอหวังนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อไป สอบถามแนวทางของหมอหวังนะครับผม
ดีค่
อ่า
เอาห
ะ
ครับ
นึ่ง
สวัสดี
ครับสวัสดี
สองสาม
ค่ะ
ครับเอาสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีพ่อใหญ่
อืม
เอา
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เอาเอาจัดการด้วยบัตรนี้
อ่า
เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้ง
สบายดีบ่
อืมก็บ่สำบายปานใดล่ะออดๆแอดๆธรรมดาซุมเราเฒ่านี่ล่ะ
คือเสียงคือป่วยแท้
อืมบ่ป่วยเมาน้ำกระท่อมติ
นั่น <laughs> นั่น
กินกาแฟว่างั้นมาดู
ว่า
เออ
ดวงให้ลูกอยู่ก็เลย
พ่อเลาเว้าเล่น
ลงมานั่งอยู่นี่อา
ค่ะ เลาเว้าหยอก
ครับผม
เออ กินกาแฟแม่นบ่ค่ะ
อา อืมกินกาแฟ
อ๋
กาแฟ
แก้ง่วงตื่นขึ้นลุกขึ้นมาก็มากินกาแฟ
อค่ะ ค่ะ
อืมแต่แขกไปว่างั้นก็มากินกาแฟอยู่นี่
อืม
เอาแขกเพิ่งไปดีพ่อ
อืมแต่ไป
โอ้เขามาหาบ่พ่อ
โอ้เขามาหลาย
มาประจำนั่นล่ะ
เขาถูกนำบ่ล่ะค่ะ
ฮ้วยผู้เขาเจ้าถูกมันก็ถูกเขาเจ้าถูกกันพวกกัน ฮ้วยเขาเจ้าซื้อมันถูกถูกมาแล้วเขาจ่ายครึ่งเดียวนั่นแหม เขาบ่ขายให้
ค่ะ โอ
คุมซื้อเขาก็
โอ้
้เออค่ะ
ขายให้ จ่ายครึ่งเดียวสองสองสามงวดแล้วแหม
โอ
ค่ะ
เออ้ มันเลขมาตัวนี้
อืม
แต่ว่าบาดนี้ก็ลองเบิ่งแต่หมู่เจ้าสิเอาเลขก็ลองเบิ่งเด้อเออ
อำ
ก็อย่าไปเสียหลายกันนี่ไปมามางวดนี้ถ้ามันเรียกเลขเรื่องเบอร์มางวดนี้เอ่อมางวดนี้เออ
อัน เดี๋ยวเด้อพ่อ อั่น พ่อฝันบ่ค่ะ
บ่ได้ฝันแล้วก็นั่งสมาธิแหน่นี่เอาแหน่ก็เห็นแหน่ก็ฝันนำแหน่นั่นล่ะประกอบกัน
โอ้เป็นการ การนั่งสมาธิค่ะ
อา
บัดนี้เราก็จั่งค่อยได้ตัวเลขเราก็
เออได้ตัวนี้มา
จั่งมาเสี่ยง จั่งซี้บ่ค่ะ
เออมันมาบาดนี้สี่ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ห้าเด้อ
สี่ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ห้า
อันนี้พ่อนั่งอธิษฐานเอาบ่ครับ
อืม นั่งอธิษฐานเอา
ไปนั่งอยู่ไสคะนี่
ก็นั่งอยู่นี่ล่ะของเจ้าของห้องพระเจ้าของนี่ล่ะ
มีมีแนวมากระซิบคือจั่งใดพ่อ
อัน อันงูงูเด้พองูงูนี่มามามาเรื่อยบ่งูนี่ เดี๋ยวนี้
งูนี่ห่างๆจังมาบ่ค่อยมาเดี๋ยวนี้
โอ้ เดี๋ยวนี้ห่าง ๆ ค่อยมาติ
อืมห่างๆจะค่อยมา
งูมักขึ้นมาหาอยู่บ้านแม่นบ่คะ
งูมักขึ้นมาหาน้ำเสานี่มันสิเต็มไปเลยยาม
อัน
โอ
นี่
โอ
ให้ลูก
้
้
มาเปิดไฟค่ำๆนี่มันมามันเกินบ่กล้าเปิดมันเหลอลงเลย
อ๋อ
พ่อบ่ย้านบ่หั้น
งูน่ะ บ่ย้านแหละอยู่นี่ลางเที่ยก็ ทำวิธีหยังลางเที่ยมันก็มาตอดเงาอยู่สามตัวมักมักนี่เลย
โอ
ป๊าด
เออ
้
ลางเที่ยหลอกขาบมันก็ยังยังอยู่ในกวกอยู่แล้วมันยังบ่หลอกขาบมันมันอยู่หั่นมันมาไข่อยู่นี่
อืม เขาอยากมาคุยนำแม่นบ่พ่อ
เขายังมาคุยนำ
โอ้ อืม
ตั้งแต่ลูกสาวอยู่มันก็มาตอดเงาใส่ลูกสาวนี่โย่พ่อพ่อพ่อเบอร์กันตอดเงามักมักใหญ่จังซี่ก็บ่เฮ็ดหยังเฮาเด้ล่ะ
<laughs>
บ่กัดบ่หยัง
บ่บ่กัดเฮาดอก
อืม
แต่ก็อย่าไว้ใจเด้อพ่อ
อืม
บ่ มื้อ มื้อนั้นเห็นงูออกจากนี่นะ เลื้อยไปเนี่ยนะ แล่น
แต่กี้มันหลายอยู่งูแต่ก่อนมัน
ถ่ายนำบ่ทัน
อืม
หลายแต่กี้มันก็มีอยู่ก็มีประจำดอกงูนั่น
มาหาเราอีหลีเดะบ่ธรรมดาเดะ
เพิ่นมาให้โชคเนาะ
มันก็บ่เป็นอิหยังดอกเพราะว่าอยู่นี่บ่บ่ให้ฆ่า
อืมครับผม
พวกงูบ่ให้ฆ่า
อืม
อยู่นำอยู่นำกันอยู่แล้ว
ปล่อย
อยู่นำกันอยู่แล้ว
งูงูอิหยังล่ะพ่องูอิหยังครับ
ลางเที่ยก็หลาย มันสิพวนมาสิเป็นงูเขียว
โอ้งูเขียว
ถ้าเป็นงูเขียว
โอ
อืม
ตั้งแต่อยู่หลังเก่าอยู่พุ่นแต่หลังเก่าเขาเจ้าดูม้อยเขาเจ้าเกินเต้นเข้าไปหาเนาะมัน
้
มันไอ้เกี่ยวไอ้เสาอยู่ลุมอุ่มอยู่น่ะ
ครับ
อืม
เฮาลุกมาเบิ่งมันบ่มีเขาเจ้าไปว่างู
โอ
เนี่ย
อืม
้
มันอยู่นี่
ครับ
มันเป็นสายสายนาคเพิ่นจังมาอยู่นี่นำซื่อๆอือ
โอ้ แสดงว่ามีแต่พ่อเห็น
เออ
ซุมลูกซุมหลานนี่คันมาเห็นพ่อเห็นจั่งซี้สิบ่เห็นจั่งซั้นบ่พ่อ
เห็นลูกก็เห็นเลียอยู่ก็บ่เป็นอิหยังบ่เฮ็ดอิหยังมีแต่มาตอดเงาใส่งอกๆคือมันขนับสวัสดีเฮานี่นะ
โอ
งูน่ะ
้
มัน มันทักทาย
มันทักทาย สังเกตเบิ่งงูถ้ามันสิทักทายเฮานี่ มันบ่ตอดเฮามันสิแลบลิ้นดอกมันสิแลบลิ้นแลบแลบแลบแสดงว่าสื่อสารจากเฮาได้มันเอาลิ้นฟังเฮาเว้าอิหยังน่ะ
ครับ
อืม
เออมันแลบลิ้นแลบแลบแลบใส่เฮาแสดงว่ารู้เรื่องภาษากันบอกไปมันก็ไปเลยได้อล่ะ
อืม แสดงว่าอยู่กับงูตั่วค่ะนี่
งูเห่าคือกัน อืม นั่นล่ะเพิ่นบอกว่ามันสาย
บ่แต่บ่เฮ็ดหยังมัน
บ่บ่เฮ็ดหยังมันอย่าไปเฮ็ดอย่าไปตีเขาปล่อยเขาไปบอกว่าเขาไปว่าย้านเดี๋ยวเขาก็ไปเขาก็ไปของเขา
อืม อืมอั่น
อืม
บัดนี้คุณพ่อหวังนี่เฮ็ดพิธีหยังแหน่ค่ะ อั่น
แต่งแจ้ ดูดวง แต่งแจ้คนบ่อยู่ดีมีแห้ง ล่าหูดำหูแดงสะเลาะเคราะห์
ค่ะ
จังซี่เฮ็ดให้เขาเจ้าเฮ็ดให้คน มันบ่เป็นจิตของพระมันจิตของพวกพราหมณ์ซุมมื้อนี้
ค่ะ อืม
ช่วยกัน
ซอยกัน
ช่วยเหลือคนลำบาก
ซอยเหลือคนลำบากบ่อยู่ดีมีแห้งกันลางเที่ยก็เขาเจ้าบ่มีแห้งเลยหามใส่รถมาย่างบ่ได้มามันน้ำมันยังก็ผูกแขนเขาเจ้าก็ไปได้แล้วเขาเจ้าเกินเงิดเนาะ
อืม
อืม ลุก
อืม
อืม
บ่งแกงยางเลย
อืม
อันนี้
ค่ะ
อยู่บ้านดอนหาดก็ว่าสิตายแล้ว ไอ้ ผัวยายอันนั้นไหม
บ่ บ่เป็นหยังค่ะพ่อ บ่ออกชื่อก็ได้
เออ ว่าสิตายแล้วก็ไปบอกกัน เอาน้ำไปกินเอาน้ำไปกินแล้วก็ได้ไปเฮ็ดงานได้ผัวอีหลานที่มันตายแล้วว่าเมียเมียสิมาเอานั่นนะ
ครับ บ่เป็นหยังพ่อบ่เป็นหยังครับ
เออนั่นล่ะ
โอ้ อันนั้นก็เป็นความเชื่อ
ค่ะเอา
เอานี่ก็เชื่อความเชื่อ
ส่วนบุคคลเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
อืม
ครับผม
เฮ็ด คือว่า
มันก็หลายต่อหลายคนน่ะ
ความเชื่อค่ะ
ตัวเลขงวดนี้ฝัน
อืมเทิงฝันแหน่เทิงเจ้าของนั่งแหน่
มีมีมีฝันจักเที่ยบ่
เอาฝันแบบใดพ่อ
ฝัน
เว้าให้ฟังแหน่ค่ะ
ฝันว่าไง
เราก็ฝันเห็นซุมเก่าๆแหมซุมเก่าซุมหมู่เก่าซุมที่ตายไปแล้วอิหยังอะเราสิฝันจั่งซี้
เลขสี่ห้าศูนย์มันจะมีงวดหนึ่งอยู่มันออกสี่ห้าเนาะ
สี่ห้าศูนย์ อืม
อืม แสดงว่า
บ่แน่เด้พี่น้อง
นี่ล่ะ
เลขออกตัวเก่า
แต่ว่าก็กลับเอาสี่ห้าศูนย์เรากลับเอากลับคือกลับจั่งใดสิกลับสลับกันน่ะนะ
แม่น
ค่ะ
อ๋อ
สับไปสับมา
อืมสับไปสับมาอยู่นั่นล่ะ
อืมเพิ่นว่ากลับ
จั่นซุมเขานักเล่นมันถูกอยู่แล้วเลขซุมมื้อเนี่ยมันถูกอยู่แล้ว
อืม
สี่ห้าศูนย์กลับไปกลับมาก็ศูนย์สี่ห้ากลับไปกลับมาอยู่ในหกในใน
เออ
ในสาม
ในสามตัว
อืม
ตัว
นี่แหละเนาะ
อืม
ตัดเลนเอา
อืม
ได้เรียนเอา
กลับ
สิ
ขออนุญาตนะคะ
เล่นเอา
ไอ้สี่ห้าศูนย์นี่คุณพ่อฝันบ่คะสี่ห้าศูนย์
อืมมีส่ำนั้น เออ ฮะ
ฝันบ่คะสี่ห้าศูนย์
มันก็ฝันนำคือกันก็ฝันนำคือกัน
อัน
ค่ะ
อืม
ฝันเห็นของเก่าติ
แนวทาง
อืมของเก่า
อืม สิมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ ใกล้มื้อจั่งซี้สิ
มันใกล้ๆมื้อมันก็อาจสิมีใกล้สิมื้ออาจสิมีเพิ่นสิมาย้ำอีกจั่งใกล้มื้อน่ะ
อืมท่าฟังเนาะ
อืมเราก็ลองเบิ่งเอาตัวนี้ล่ะลองเบิ่งก่อนนะ
ค่ะ
ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลซะก่อน
เอออืมนั่นล่ะสลากกินแบ่งของรัฐบาลนั่นล่ะ
อ่า
เออเบิ่งทั้งหลังทั้งหลังทั้งหน้าก็แล้วแต่จะเลขสามตัวนี้
หาซื้อตัวนั้น
โอ้ เลขหน้าก็ได้
ถ้าทั้งหน้าเนี่ยถ้า
เลขหน้าสามตัว
ไอ้รัฐบาลถ้าทั้งหน้ามันสิมีสองแปดขึ้นก่อนเด้อ
สองแปด
เออสองแปดขึ้นก่อน
สองแปดหยังค่ะ
เออ
คันแม่นตัวหน้าแม่นบ่พ่อ
เออแม่นตัวหน้ามันสิมี
อืม
สองแปดสี่
โอ
แล้วก็มาสี่
้
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หกตัวบ่ตัวนั้น
อ่านั่นล่ะ
ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลย
ถ้าเป็นลอตเตอรี่
บ่มัน
อ่า
มันสองตัวเดะมันมีสองเดะ
เลขหน้าลอตเตอรี่
อืม
อ่า
ครับ เลขหน้าลอตเตอรี่
อ่า
สามตัวหน้า ครับ
สามตัวหน้าอิหยังเกาะค่ะ อั่น สองแปดสี่บ่ ว่างหั้น
สองแปดสี่
สองแปดสี่
อ๋
ครับสามตัวหน้าครับ
เออแล้วก็สี่ห้าศูนย์หรือสี่
อสองแปด
อ้าว
ศูนย์ห้าซับกันเอา
ครับ
อ
มันมีจั่งซี้
ื
ครับผม
มค่ะ
อ่า
สามตัวท้ายเด้พ่อบัดนี้
ฮะ
สามตัวท้ายของลอตเตอรี่เด้
สามตัวท้ายลอตเตอรี่เฮาเก่าสี่ห้าศูนย์นี่แหละ
สี่ห้าศูนย์ฟาดไปโลดเนาะพ่อเนาะ
ครับอืมฟาดไปโลด
อันนี้เป็นเลขนิมิตได้แม่นบ่พ่อ
ครับมีใจ
พ่อจะนั่งวันใดวันพระหรือวันหยังบ่ครับ
ส่วนมากก็ยังมื้อแลง
ยามมื้อแลง
มื้อแลงวันโกน
วันโกน
เออลางมื้อก็ลางมื้อก็คนออกไปคนเซามาดูมาลางเที่ยก็นั่งประมาณอยู่สี่ห้านาทีเราก็นั่งเบิ่งเลขมันสิมาตัวใดเขาเจ้าตัวนี้ลางค้
โอ
นก็มานั่งมาถามบ่เลขก็เขียนให้
สิเห็นนิมิตมาเลยบ่พ่อเป็นตัวเลขลอยมา
เขียนนิมิตมาอ่ามันสิออก มันสิเป็นลางๆคือจั่งเราฝันนี่ล่ะ
โอ้เป็นลางๆ
สิเป็นอ่องม่องอ่องม่องคือจั่งเป็นลูกไข่นี่แล่นมาเป็นโตเป็นโตจั่งซี้น่ะ
ครับผม
โอ้ เห็นเป็นตัวลอยเลย
อืมแล่นมาอืมมันเป็นลูกลอยตัวนี้
ครับโปรดวิจารณญาณในการรับชม
คือพ่อเรียนมาบ่ค่ะ
เออเฮาก็บอกคนเนี่ยเฮาก็บอก มาน้ำจิตของเฮาเฮาก็บอกไปตามนั่นแล้วแต่ดวงไผดวงมันจังซี่นะ
พวกลูกสิมานี่พวกช่องๆสิมานี่พ่อรู้จักบ่นี่
นะ
รู้จักบ่นี่พวกช่องๆหลายๆสิมานี่
บ่รู้แล้ว
บ่รู้
บ่รู้
ครับ โอ้ครับ
มีแต่ซุ่มอื่นว่าเคยเห็นไล่เห็นนี่มาเราบอกถือกี่ตัวแต่ว่าซุ่มซื้อบ่ถือนี่ลางเทื่อมันซื้อบ่ได้สองงวดสามงวดมันเขาเจ้าซื้อบ่ได้
ครับผม
อืม
โอ
เขาเจ้าซื้อบ่ได้
้ ครับบ่เป็นหยังครับ
เขาเจ้าก็เสียดายน้ำก้นมาลางคนก็ว่าบ่ถือเราบ่ได้บ่เต็มร้อยอันต่อไป
ครับยังบ่เต็มร้อย
ใกล้ๆมือจะไม่เบิ่งอีกเทื่อนึง
เออยังบ่เต็มร้อยเออแต่ว่าจันจะจ่อมือเขาจังมาอีกจังมาอีก
มื้อใดน้อสิเต็มร้อย
เมื่อใดพ่อนัดนัดเอ่อนัด
ก็ได้
เอฟ ซี เลย
ยี่สิบสอง
มาย้ำกันอีกเทื่อนึง
ครับผม
วันที่สิบสองย้ำกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
มาอย่าง
อันนี้คือแนวทางนะคะ
เออมันสิมาตกเก่าบ่มันสินี่จะว่านิ่งแล้วช่วงนั้นจังให้สุดท้ายเด้อ
ค่
ครับผม
อืมเอาตัวนี้ก็ไปไล่เบิ่งอันนี้รถ
ะ
หาเบิ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลไปซะก่อน
ครับผม
เออแต่ว่าหาไปปุ๊บมันสิได้บ่ตะเลขซุมนี้ก็ได้